สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิค การเลื่อนหน้าจอขึ้นลงนะครับ เพื่อ ปุ่มเยอะๆปุ่มเราล้นหน้าจอนะครับจะได้เลื่อนขึ้นลงได้อย่างง่ายดายนะครับ ก่อนขั้นแรกทำยังไงครับขั้นแรก โอเคขั้นแรกนะครับ ไปที่ นี่นะครับ layout นะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็แล้วกัน นี่นะครับ เอาตัวนี้นะครับมาใส่ line layout line layout โอเค จับลากมาเลยครับจับลากมา ใส่ครับโป้ง ใส่แล้วเราจัดให้มันเข้าที่นะครับ จัดให้มันเข้าที่แล้วต่อไป เราก็จะ เอา button มาใส่นะครับโอเค ไปเตรียม button กัน นะครับ คือผมเตรียมไว้แล้วนะครับเตรียมปุ่มไว้แล้วเรียบร้อย โอเค Ctrl C ครับ โอเค Ctrl C มาแล้วมาวางที่ไฟล์นี้ได้เลยนะครับไฟล์นี้ ที่ขวาวาง แล้วก็ไปโอเค มาแล้วนะครับเรียบร้อย ต่อไป นะครับ แล้วก็จะดึง image button มาใส่นะ image button มาใส่ A จัดสักหน่อย B C โอเคจะสร้างมา B โอเค จากเส้นนี้นิดนึง โอเค นี่คือมันการล้นหน้าจอแล้วครับ ล้นหน้าจอแล้วเรียบร้อย ล้นหน้าจอแล้วเรียบร้อยนะครับ ผมก็ยังใส่อีกได้ ใส่อีก ใส่เข้าไป ทีนี้ก็ล้นหน้าจอแล้วครับเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาที่นี่ครับ text ตัวนี้นะครับ text ปึ๊บ พอเรามาที่นี่แล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ enter ลงมาเลยครับปึ๊บ พิมพ์เข้าไปครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่โค้ดเข้าไปแล้วครับ พิมพ์เปิดแท็กนะครับ พิมพ์ R R ใหญ่นะครับ R ใหญ่ก็คือตัวแรกเลยนะครับนี่นะครับตัวแรกตัวนี้ enter ปึ๊บเราจะได้นี้นะครับแล้วก็ enter อีกครั้งปึ๊บ ตัวนี้นะครับให้เลื่อนลงมาเป็น verse contact นะครับ นี่นะครับนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ให้ลบตัวนี้ออกนะครับ ให้ลบออกก่อนปึ๊บ ทีนี้ก็จะมาใส่แท็บเลื่อนนะครับ โอเค เปิดแท็กครับ แล้วก็พิมพ์ S ใหญ่ตัวแรกเลยนะครับ enter ตัวนี้เอาตัวที่2นะครับ นี่นะครับแล้วก็เอาตัวที่2อีกครั้งตัวนี้นะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออกครับ ลบออกนะครับลบตัวปิดออก เพราะเราจะมาใส่ตัวปิดที่นี่นะครับ เราจะใส่ตัวปิดที่นี่นะครับ enter ลงมา พิมพ์เปิดแท็กแล้วก็ slash มันจะขึ้นให้เองนะครับ แล้วก็เปิดแท็ก slash ก็จะมาให้เองแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ก็จะได้แบบหน้าตาแบบนี้นะครับอย่างนี้ โอเค ทีนี้ก็ไปรันกันเลยครับ รัน โอเค รอครับทีนี้ รันเสร็จแล้วนะครับผมก็รอ ครับ นี่ครับ ก็จะสามารถจับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับอย่างนี้ สำหรับเทคนิคการเลื่อนหน้าจอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ